สวัสดีครับผมเดชา ชาสงวนครับเมื่อนี้ผมจะมารีวิวแคนคีย์ A minor นะครับผม A minor ครับเหมาะสำหรับการไปใส่ประกวด หรือว่าการไปฝึกเบื้องต้นกับเจ้าของนะครับ แล้วก็ไปใส่ในวงโปงลางนี่ถือว่าสำคัญมากนะครับ A minor ครับลองเบิงตอนนี้มี 2 เต้า นี่นะครับเดี๋ยวผมทดสอบเสียงให้เบิงนะครับ อันนี้สำหรับเต้าแรกนะครับกะสิบ่กินล่มปานไหนนะครับ สนใจ ติดต่อได้เลยทาง ขอนแก่นมรดกอีสานนะครับ อันนี้อีกเต้าหนึ่งครับมีทั้งหมด2เต้านะครับ A minor นี่ครับสำหรับแคน A minor นะครับใหม่ๆเลยนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับ เอาไปใช้ในวงโปงลาง เอาไปบรรเลงในวงโปงลางนะครับ ลองดูนะครับสนใจลองดูนะครับ Key A minor ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ